คำเตือน คลิปต่อไปนี้ไม่ได้คำหยาบคายและมีเนื้อหาเหลือเชื่อที่เป็นเรื่องจริงกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Mister Oil แล้วก็เกม จี ที เอ Vegas กัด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 วันนี้ จี ที เอ Vegas นะครับผมจะพาทุกคนมาป่วนร้านสะดวกซื้อหรือที่เรารู้จักกันในนามของ เซเว่น อีเลเว่น นะครับผม วันนี้เราจะไปป่วนร้านเซเว่นกัน อันนะครับผม ผมเพื่อไม่ให้เป็นการร้านเซเว่นละเราจะมาเริ่มการป่วนร้านเซเว่นกันเลยตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่หน้าร้านเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปเข้า เข้าป่วนร้านเซเว่น อีเลเว่นกันเลยนะครับผมโอเคเข้าไปในร้านเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้าน อันนั้นนะครับผมมีเจ้าของร้าน อันคนหนึ่งแต่ลูกค้าหายไปไหนหมด ช่างมันเถอะครับเราจะมาฆ่าเจ้าของร้านวันนี้ให้ ได้เงินมาสอง ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็เอง ได้เงินมา อันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเรียกง่ายว่าแว็กหรือเบอร์ก้าเลยนะครับ ผมเบอร์ก้าก็แปลว่าโจรนะครับผมแว็กแปลว่าการทำร้ายไอ้นี่ก็มาไอ้นี่ก็มานี่นี่นี่ได้กระสุนปืนพก หกสองนี่ด้วยนี่ได้เงินห้าร้อยบาท ถ้ามีคน แล้วก็นี่นี่ นี่กระสุนปืนพกสองบาทมีตำรวจอยู่นะ ไอ้นี้ก็แย่ นั่นสิแล้วก็ฆ่าตำรวจเหล่านี้ให้สิ้นซากนะครับ ผมมีตำรวจเท่าไหร่ก็ฆ่ามันให้หมด ชุดซ่อมแซม นี่นี่ฆ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงแล้วเราก็ต้องหนีตำรวจให้ได้นะครับผมออกมา หนีตำรวจให้ได้เลย เราต้องหนีตำรวจด้วยรถคันนี้ คันนี้แหละ ขึ้นรถแล้วรีบหนีไปกันเถอะ และในที่สุดเราก็หนีพ้นจากตำรวจแล้วนะครับ ครับผม ผมและยังไงก็ขับมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน ยังไงวันนี้ก็ขอจบการแคสเกมแค่นี้ก่อนนะครับผม ผมถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้า gangstar vegas จะมาทำอะไรกันอีกนั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ